สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมนางฟ้าหนึ่งคันนะครับ Civic FD Honda Civic ปี สองพันเก้า นะครับ ตัวนี้มือเดียวป้ายแดงนะครับ สภาพสวยงามเลยครับ ลองมาชมกันดูว่าจะสวยถูกใจหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ให้ผ่อนได้ด้วยครับ ลองชมรายละเอียดอ่านดูคร่าวๆได้เลยนะครับ จะผ่อน สี่พัน ห้าพัน ขึ้นอยู่กับเครดิตแล้วครับ ใครเครดิตดีจัดได้จัดเลยนะครับ คันนี้สวยงามครับ สภาพเดิมๆนะครับ เป็นเบาะผ้าจากโรงงานนะครับ ใครหาเอาไว้ใช้งานครับ หนึ่งจุดแปด ออโต้ น้ำมันล้วน สภาพสวยงามมากเลยครับ ถ้าชอบเน้นให้โทรเจรจาสอบถามไปทดลองขับนะครับ ใครเครดิตดี วางเงินดาวน์หรือไม่ หรือจะใช้เครดิตอย่างเดียว ก็ลองสอบถามกับคนขายได้เลยนะครับ คันนี้สมบูรณ์สวยงามครับ มือเดียวป้ายแดงประวัติดี นี่แหละครับ นางฟ้าของจริงนะครับ ภายในจะเป็นผ้านะครับ ถ้าใครไม่ชอบก็ค่อยไปเติมไปแต่งเป็นเบาะหนังอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ตอนนี้สภาพรถสวยงามครับ ราคา สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถปี สองพันเก้า สวยครับ คันนี้ใครหาอยู่นะครับ รับรองเอาไปใช้งานได้สบายๆครับ รถประวัติดีนะครับ มือเดียวป้ายแดงแบบนี้เข้าทางครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับ ในส่วนของ Honda นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่นิยมมาแรงมากและก็ราคาแทบจะไม่ร่วงเลยนะครับ นี่ปี สองพันเก้า แล้วนะครับ ลองชมดูก่อนจะสวยถูกใจหรือเปล่านะครับ รถไม่น้อยนะครับ ลองชมดูได้เลย อยากรู้อยากเจอต้องไปทดลองขับตัวจริงนะครับ ท่านจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ สภาพสีถือว่าสวยงามครับ เงาแวบเลยนะครับ ลองชมดูก่อนได้เลย นี่นะครับ สภาพแบบนี้ท่านสนใจหรือไม่ อยากได้ลองคำนวณดูนะครับ ถ้าชอบขอให้พี่น้องสมาชิกโทรสอบถามนะครับ การจัดไฟแนนซ์อะไรก็ได้นะครับ สวยครับ พาเพื่อนพาช่างไปช่วยตรวจสอบก็ได้นะครับ หรือถ้ารถเขาเป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับ แล้วเขาสวยจริงๆ เขายอมให้เราเอาเข้าเช็คที่ศูนย์อยู่แล้วครับ อันนี้คือหนึ่งข้อนะครับในการพิสูจน์ว่ารถสวยจริงประวัติดีหรือเปล่านะครับ ลองชมดูเลยนะครับ ถ้าสวยถูกใจอย่างไร ถ้าชอบรีบตัดสินใจ รถอยู่กรุงเทพนะครับ ถนนนวลจันทร์ ลองชมดูก่อนได้เลยนะครับ ถือว่าสวยครับ สภาพดีครับ ถึงจะเป็นเบาะผ้าแต่ก็ดูสะอาดอยู่นะครับ ตอนนี้เราก็มองได้แค่ตานะครับ ที่เหลือก็ต้องไปพิสูจน์ด้วยของจริงแล้วครับว่าจะเป็นอย่างในรูปที่เราเห็นหรือเปล่านะครับ ถือว่าดูแลสีมาเนียนเงางามขนาดนี้ แจ่มครับพี่น้องสีดำนี่ถ่ายรูปขึ้นได้อยู่แล้วนะครับ แต่บางทีบางครั้งต้องต้องอยู่กับกล้องนะครับ ถ้ากล้องจับไม่ชัดนี่ถ่ายสีดำสวยยากครับ อันนี้ถือว่าถ่ายมาแจ่มเลยครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักนะครับ ไปพิสูจน์ตรวจสอบได้เลยนะครับ สำหรับผมทำหน้าที่นำเสนอนะครับ ถ้าชอบเน้นให้ไลน์หรือโทรเข้าไปเลยนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ สวัสดีครับ ฝากไว้อีกหนึ่งทางเลือกครับ